I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
อ่า สวัสดีครับผมก้องทรงเอครับผมนี่ง่งงงทำไมไม่มาแบบนี้วะวันนี้เช่นเคยเราจะมาถ่ายทอดวิชาจากข้างในที่ไปร่ำเรียนมานี่
นี นี่ไปเรียนมาด้วยเอาวันนี้ไม่มีข้าวกินนะเด
ไม่มี
เอาแล้วก็ไม่บอก
จะทำเหี้ยอะไรได้แก๊สหมด เพิ่งสั่งแก๊สไปเลยก็เลยนี่เลย วันนี้ก็เห็นขอกันมาเยอะด้วยนะ
อ่า
จะมาทำเดียวดาย
อ่า
อ่าเป็นขนมเดียวดายจากข้างในเดียวดายแต่ไม่ดายเดียวนะเพื่อนฝูงเต็มนี่นี่อะทำให้เหมือนข้างในที่สุดแต่ส่วนมากก็จะนั่งไปเนี้ย
นี่ อ่ะ อ๋อ
นั่งเป็นเสื่ออะไรเงี้ย
เป็นเสือ
อ่าเสื่อละสิบคนแล้วแต่สามสี่คนห้าคน
อ๋อ
แต่ก็อยู่เป็นบ้านนั่นแหละแต่ก็จะแยกซอยเป็นเสื่อเป็นหลังเป็นหลังออกไปอีกก็จะมีพ่อบ้านใหญ่อีกทีนึงแต่ผมก็เป็นตัวยืน
อ๋อ นี่ตัวยืน
นี่
อะไรคือตัวยืน
ยืน ยืนล้างจงล้างจานให้เขา
แหม
นี่ก็จะมีนี่ โอวัลตินนี่คอปคอป
คอฟฟี่เมท
คอฟฟี่เมทเป็นคอปเทียม
ครับ
อันนี้อันนี้เอาไว้กินในในเสื่อ
อ๋อ
อ๋อให้เด็กๆกินหน่อยนะวันนี้เยี่ยมญาติมามีขนมปังกะโหลกมาแหม
อ่า คืออะไรคือญาติซื้อมาฝากเหรอ
เออสั่งญาติญาติซื้อให้
เอาแล้วทำไมไม่ซื้อฟาร์มฮงฟาร์มเฮาส์ดี
มันไม่มีมันมีเฉพาะที่ข้างในขาย
ๆอ๋อต้องซื้อข้างในเหรอ
ซื้อข้างในที่ข้างในอย่างเดียว
อ๋อซื้อข้างนอกไปฝากไม่ได้
ซื้อจากของข้างนอกไปไม่ได้มันตรวจสอบยากไอ้เหี้ยเดี๋ยวยัดยงยัดยาไปทำไงอ่ะเดี๋ยวได้ก็จะมีอยู่เนี่ยสามอย่างแล้วก็
ไม่ได้เหรอ อ๋อ
นมข้น
อันนี้ทำขายกันเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ทำขายอยู่ข้างในแต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนขายหรอกเพื่อนมันทำขายแต่เราก็นั่งอยู่กับเสือก็เห็นมันทำก็ดูมันเราไม่ทำต้นตีนอะไรวันวันเดินตีนแตกแดกปากมันอย่างเดียวเดินแม่งทั้งวันล้ำอย่างเดียว
แล้วทำอันนี้แบบผู้คุมมาเห็นนี่ผิดไหม
ไม่ผิดก็ทำกินน่ะทำไมอ่ะ
ไม่ผิดอ่ะ อ๋อเหรอ
ไม่ใช่บอกทำขายทำไมอ่ะ
อ๋ออ๋อถ้าขายนี่คือผิด
ถ้า ถ้าขายนี่เกมไอ้สัตว์พ่อค้าเหรอพ่อค้าไปย้าย
อ๋อ ได้
ไอ้แดนนู้นเลยสัตว์ไอ้นี่
เคยทำแล้วนะเดียวดายอ่ะ
เคยทำแล้ว
แต่ช่องปิวไปแล้วนู่น
ช่องโดนลบไปแล้วก็ไม่เป็นไรทำใหม่ก็ได้เขาบอกชีวิตมันต้องสู้
ทำไม นี่
นี่กูสู้ชีวิตแต่ชีวิตสึกสู้กูกลับไอ้สัตว์
แฮม
อ่ะเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์นี่ก่อน
อุ้ยพี่แม่งโคตรเท่เลยอะเอารถเข้ามาในเรือนจำได้ไงเนี่ย
พี่แม่งระดับอยู่แล้วไอ้น้อง
เอาไว้อันนี้เอาไว้เปิดนี่อันดับแรกก็นี่เลยห่อหนึ่งอันนี้เดี๋ยวดูให้สามร้อยกรัมนี่อยู่ข้างในก็มันก็จะไม่มีกระมังแบบนี้นะ
แล้วใส่อะไรอ่ะ
เห็นถังสีอะที่ถังถังสีพลาสติกอะไอ้ถังถังเล็กอะเออก็
อ่าอ่า อ๋อใช่นั้น
ใส่ในนั้นแหละ เราก็ใส่เข้าไปแต่อันนี้เราอยู่ข้างนอกเราก็
ทำให้สะอาดสะอาด
อ่าทำให้มันดีหน่อย ก็เนี่ยครอบอันนี้สี่ร้อยห้าสิบกรัมใส่ลงไปเลย
ใส่หมดเลย
ใส่ลงไปเลย ก็เหลือเหลือไว้หน่อยนะ
เหลือไว้ไหมอ่ะ
เอาเหลือไว้เออเดี๋ยวเขาดูต่อไปเราจะผสม
ครับ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
อ่าได้
เมื่อกี้ลืมล้างมือเดี๋ยวไปล้างมือเดินไปบล็อก
เดินไปบล็อก
อ่าไปล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับผสมให้เข้ากันเลย
ครับ
โหแล้วกูไม่เจาะนมไว้ก่อนเนาะ
นี่เรียกว่าอะไรนะเดียวดาย
เดี๋ยวได้แต่ไม่ได้
ทำไมทำไมมันต้องเดียวดายอ่ะ มันมีประวัติไหม
ก็ ก็สามอันเนี้ย พอปั้นรวมกันมาเป็นเม็ดเดียวมันก็เลยเดียวดาย
อันแน่โอ้มีปัจจัย โอ้
ทีอินวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อยู่
แต่ไม่ได้เดียวนะเพื่อนฝูงเต็ม
นี่ โอ้ โหเข้าใจคิด
อ่าหัวมั่วไปงั้นเลย
ทุย
ต้องทำนี่มันต้องดูอุณหภูมิอากาศด้วยเย็นไปร้อนไปก็ไม่ได้
เออโหย
อ่าจริงๆ
นี่ยิ่งอาหารระดับภัตตาคารอีกแล้วเนี่ย
ถ้าเย็นไปแม่งก็จะแบบว่าเป็นก้อนอะไรเงี้ย
อ๋อนี่อยู่ข้างในมีน้ำแข็งเหรอ
มีสั่งเอาเป็นก้อนเป็นน้ำแข็งยูนิคอะไรเงี้ยแล้วแต่เรือนจำก็จะมีรถน้ำแข็งเขาไปส่งก็จะมีออเดอร์จดจดวันเนี้ยพรุ่งนี้ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
หรือบางทีก็จดวันนี้อีกสองวันได้เงี้ยอย่างจะกินวันมะรืนเนี้ยเราต้องจดวันเนี้ย
มีอะไรกิน
อ๋อเราอยากกินอะไรล่ะแกงเกิงอ๋อนี่เจาะนม นะเราก็ใช้ช้อนเจาะข้างในมันไม่มีมีด แล้วก็นี่เลย
ครับ ใส่ใส่เยอะไหม
ใส่หมดป๋องเลย
อ๋อ
ไปทำตามได้นะเพื่อน ทำแล้วก็แช่ไว้กินเดี๋ยวติดหวานไงไว้อมนานๆหน่อย
อ๋อ
ถ้าแบบว่าไม่แช่มันก็จะนิ่มๆแต่ถ้าแช่มันจะแข็งหน่อยกัดเล็มไปแหม
อ๋อ
ให้นานๆหน่อยนี่ครับเนี่ยเอามาทำแทนกะทิด้วยนะ อยู่ข้างในอ่ะอย่างเช่นแกงมาแล้วแบบว่าเป็นแกงป่าแกงอะไรเงี้ยตักครอบใส่เข้าไปให้มันข้นเป็นแบบ
เหรอ ใส่ คอฟฟี่เมทในแกงเนี่ยนะ
เออไม่เชื่ออีกแกรอหน่อยอย่าไปเป่านะเป่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ้ใครจะมาแดกที่ปากเราอะ
อ๋อ
แล้วจะกินเมื่อไหร่จะเป่าให้ แต่พวกทำขายแม่งก็เป่าพูดพูดพูดเลย
ช้าอ่ะ
อ่าใช่ อ่าโอเคมา
ยังไงต่อ
แล้วก็นี่ไง นี่ ผสมเข้าไปเลย นมกูพอปะเนี่ย
บี้บี้ไปแล้วก็เป็นก้อนใช่ไหม
อืม
แล้วยังไงถึงได้ครับ
ก็ปั้นไปเรื่อยๆอ่ะให้มันเข้ากันอ่ะจะมีพวกมือปั้นมือเซียนอยู่
อะไร
พอทำได้อ่ะแต่เราไม่เก่งต้องรีบปั้นด้วยนะแต่แม่งแข็งพอแข็งมากมันก็จะไม่จับตัวกัน
อ๋อ
ให้มันเป็นก้อนเดียวกัน
ขายดีวะอยู่ข้างใน
โอ้ขายหมดอ่ะกินอาทิตย์นี้เก็บอาทิตย์หน้าให้ติดไว้ก่อนไงมันไม่มีสดอย่างเราขายอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเราก็เดินเก็บตังค์แล้วก็จดชื่อไว้อะไรเงี้ยแต่โพยต้องเก็บไว้ดีๆนะเกมมาเด็
อ๋อเดี๋ยวผู้คุมเห็นเหรอ
เกมผู้คุมเออ จะไม่หมดได้ไงเฮียไม่ซื้อก็ยัดให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสัตว์ทั้งที่ไม่อยากแดกไอ้เฮียแล้วไม่อยากแดกก็ต้องแดกเอาไปเอาไปเลยพอถึงอาทิตย์หน้าไอ้เฮียนั้นไม่มีตังค์ไปขู่ตังค์เขาอีกทีเราก็สงสารเลยนะแต่ข้างในแม่งว่าเพื่อความอยู่รอดเข้ากันแล้ว นะเห็นนะ
ไงต่อ
เขาไม่ได้ทำเราแบบนี้กูทำเองต่อไปเราจะปั้น
แพ็คขายเหรอ่ะ
อ่า นี่ที่เราเหลือไว้เราก็เหลือไว้อย่างเงี้ย เอาโรยกันไปหน่อย แล้วก็เอานี้หน่อย ครับนั่นก็เด็ดมาแบบนี้อ่ะ
อ่า
นี่ได้แล้ว หนึ่งลูก
อ๋อมาคลุกในนี่เหรอ
อ่าไม่ให้มันติดกันไงเนี่ยอย่างเงี้ยเอาอย่าเห็นนะ
อ๋อเหมือนขนมเลย
เอาอย่าไม่ติดกันปั้นดีๆนะปั้นเม็ดไม่เท่ากันจะโดนตบอีกให้เด็กในบ้านปั้นเนี่ย
อ่า
แม่งปั้นเม็ดไม่เท่ากันแม่งโบ๊ะหัวไอ้สัตว์เม็ดใหญ่วะ ขาดทุนนี่อันนี้ก็เม็ดใหญ่อันเนี้ย
ล่ะ
แต่เราไม่เป็นไรเราปั้นไปเถอะ
ในในข้างในทำเม็ดเท่าไหร่
ประมาณเนี้ย
อ๋อ นี่เม็ดกี่บาท
อ่าห้าเม็ดสองกล้องสองกล้องก็เท่ากับยี่สิบบาท
ที่เหมือนขนมไอ้นี่ไดฟุกุเลยนะ
นี่เห็นนะมันก็มันก็ไม่ติดกันแล้ว
แอะ แล้วไงต่อ
มันก็จะมีคนอีกคนนึงก็รอหยิบใส่ถุง
อ๋อ
คนนึงปั้นคนนึงก็คลุกคนนึงก็หยิบใส่ถุงแพ็คนะทำเป็นทีมงาน
โอ้
อ่าห้า
อ่า
แล้วก็มัดหนังยาง นี่
เสร็จแล้ว
ใช่แล้วแล้วก็เอา
ยี่สิบบาท
เอาไปแช่
พี่ติดมากี่รอบนะ
เอาไปแล้วรอบที่ว่าติดแบบเนื้อเนื้อแล้วนะ
อ่า
สองรอบ
สองรอบ
รอบหนึ่งห้าปีรอบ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 ล่าสุดเนี่ยปีเดียว
อ๋อ
คดีเก่าคดีแบบว่าโดนอายัด จากที่ปล่อยรอบแรก
อ๋อ
ก็รอบแรกติดไปฮะปล่อยฮะ
อ่า
ก็ปล่อยวันปล่อยหูโคตรดีใจเลยตัวอยู่มาตั้งนานน่ะแบบเพื่อนเพื่อนมาส่งแบบว่าโอ้โหกลับแต่งตัวยังรอเอาแมวกลับมาด้วยเลี้ยงแมวอยู่ข้างใน
อ๋อ
ก็ปล่อยก็เลี้ยงแมวเราก็เอาแมวใส่กล่องจากแมวเอาออกมาแล้วกะว่า
ข้างในมีแมวด้วยเหรอ
มีแมวเยอะทุกเรือนจำ เรากะเอาแมวกลับบ้านด้วยนะกะเออเอาแมวออกไปเป็นอิสรภาพแล้วเหี้ยแม่งลืมตามาแม่งก็ติดคุกเลยแมว
อ๋อ
มันคลอดเลยนะนะนะแล้วเอาแมวกะเอาแมวกลับเราก็มานั่งรอ
เราเลี้ยงมันไว้อยู่นู่นเนี่ย
เออเราก็มานั่งรอจะกลับไปเลยก็ปล่อยเรียกชื่อเอกชัยอุยนาครับ
น่า
เดี๋ยวเรารอก่อนนะ
จะอ่ะ
เดี๋ยวมีตำรวจมารับเพราะว่าไอ้สัตว์อายัดไอ้เหี้ยปล่อยแมวกลับเข้าแดนเลย แมวแม่งเซ็งเลยสัตว์แมวยังไม่ได้กลับบ้านเลยคิดดูเลยเหี้ยโคตรบาปเลยกู ไปนอนโรงพักอีกสองคืนที่จริงแม่งเขารอลงหมดอะคู่คดี
อ่ะ
พี่แม่งติดอยู่คนเดียว
เนาะ
ตัดติดมาปีนึงก็กลับเข้าไปติดใหม่อีกปีนึงที่หายไปนั่นแหละ
เออล่าสุดอ่ะ
อ่านี่ก็จบแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ขนาดติดน้อยนะ
อ่า
ดูคนที่เขาติดกันมาเยอะ
รอบแรกนี่ติดที่ไหนไอ้พิเศษเหรอ
พิเศษกรุงเทพ
พิเศษกรุงเทพเจอเจอใครบ้างไหมแบบ
ตายมทูตเคยเจออยู่แดนสี่
เหรอ
ไม่รู้ว่าไม่รู้จำพี่ได้เปล่า
เหรอ
แต่พี่พี่จำเขาได้จำจำเขาได้อยู่แต่ตานิสัยดีนะอยู่ในต้นทุนประมาณไม่ถึงสองร้อย
อ๋อ เหรอ อ๋อ
ขายได้เจ็ดแปดร้อย
เหรอ
กำไรอยู่ประมาณห้าร้อยก็พอได้เป็นนมก็ไป ไปยืนขายนมหน้าร้านค้าเราอยากจะซื้อข้าวเนี้ยให้คนที่มีการจะเบิกนมเหรอมาเอาที่ผมแกไปยิงกับข้าวให้ผมอะไร
อ่า อ๋อ
ก็ใช้กันอย่างนี้แหละอย่าไปอยู่เลยเชื่อเลยไม่ดีหรอก อยู่ข้างนอกดีสุด
ใช่
ใครว่าดีติดคุกคนที่ไม่ติดคุกก็คือคนเก่งถ้าเก่งจริงไม่ติดคุกหรอก
อยู่ข้างในมีแบบทีวีมีอะไรให้ดูวะ
นี่ก็ขึ้นขังสามโมงครึ่งเนี่ย
อ่า
จัดเตรียมอะไรเสร็จเขาก็เปิดทีวีให้ดูส่วนมากก็ดูรายการชิงร้อยชิงล้านอะไรส่วนมากก็เปิดของเวิร์คพอยท์ทีก็เปิดละครโอ้โหอยู่ข้างในแม่งตัวโลลงตัวลายๆติดละครกันหมด
อ่า
แต่ละครมานี่ไปนั่งอยู่หน้าทีวีเลยแต่ก่อนเรื่องดังๆเลยนะ
อ่า
บุพเพสันนิวาส
อ๋อ
โอ้
หน้าอย่างโหดเลยนั่งดูบุฟเฟ่ต์สันนิบาตเหรอ
เออ
แล้วพี่เห็นแล้วไหมพี่ไม่ห้าม
พี่ก็นั่งดูด้วย
แฮ
กูก็ติดไอ้สัตว์ ติดยิ่งเขาอีก
เอาแก๊สมาแล้วพี่ก้อง
แก๊สมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
จริงๆอยู่ข้างในพี่ไม่เชื่อว่าพี่ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
ได้
อยู่แบบไม่สนใจอะไรเลย
อ๋อ
ติดคุกก็ลำบากอยู่แล้วไอ้เหี้ยอย่าไปมีลงมีเรื่องกันอีก
มีเรื่องเดี๋ยวก็แบบว่าไม่ได้ออก
โดนขังแล้วขังอีกอ่ะ
อืม
คิดดูเลย ขังแล้วยังต้องไปขังอีกอ่ะไปขังตรงขังซอยอีก แต่บางทีคนที่เขาไอ้นี่เขาก็เพื่อความอยู่รอดแหละถ้าอยากจะอยู่รอดมันก็ต้องสู้ถ้าไม่สู้ก็อะไรเงี้ยไม่รู้จะไปเกเรทำไม แต่บางคนก็ อยู่ข้างในมันคนละแบบนะอยู่กับข้างนอกอ่ะ
อ่า
ข้างในบางทีไม่ต้องแก่นแย่งชิงดีนะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวคืออะไรไม่รู้แต่ไม่เฟี้ยว ไม่เฟี้ยวกูโคตรเกลียดเลยครับนี่นะ เพื่อนเพื่อนรักไอ้เหี้ยกูไม่ให้บอกกูไม่เฟี้ยวของของกูแท้ๆไอ้เหี้ยฮะขอของแดกกูไม่ให้บอกกูไม่เฟี้ยวไอ้ แต่อันนี้เราน่าจะได้ไม่เยอะหรอกเพราะเราปั้นลูกใหญ่ไง
อ๋อร้านเราไม่เอาเปรียบลูกค้าใช่ไหม
อ่าวันนี้อากาศร้อนนะฝนจะตกปะวะ
แต่ตอนเย็นก็ตกมั้งนะ
นี่ทำให้เด็กๆกินตอนเย็นเหี้ยกูขี้เกียจปั้นแล้วลูกใหญ่แม่งไปเลย นี่ก็ประมาณนี้เพื่อนๆเลย
ครับ
อ่ะแล้ว
แน่ โอ้ยลูกเป็นเลขเลย อันนี้ก็ขั้นตอนการแพ็ค
ต้องไอ้นี่ดีๆนะ หมดให้มันดีๆเดี๋ยวเราไปแช่ไงเดี๋ยวน้ำเข้า
ทำไม อ๋อ ได้แล้ว
เออ เราแช่ วางลงไป แช่ไปอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็แพ็คแช่ให้หมด
อ่า
โอเค แล้วก็แล้วรอนานปะ
แต่ผม ไม่นานแป๊บเดียวแต่ถ้ามันขายก็เนี่ยทำเป็นห่อแบบนี้นะ
ครับ
แค่นี้ ง่ายๆ
A few moments later.
ไหนทำอะไรให้กินอีก
นี่ไงขนมปังญาติเยี่ยมมาขนมปังแท้อันนี้ขนมปังดีหน่อย
อันนี้คือดีเลยใช่ไหม
อ่ะ
อะไร
ดีดดีด
ดีทำไม
ดีด ดีดได้ถุงมันขาดอ่ะ
ไม่ดึงไปเลยทำไมต้องดีดด้วย
ดีดมันขาดมันเละ
มีพริกเหรอ
โอ้ถ้าเป็นถุงข้างในนี่ขาดปรื๊ดเลย
อ๋อไว้เป็นจานอย่างเงี้ยเหรอ
เออนี่เออเรากินสองคนเราก็กินคนกะโหลกไปเลย
อันนี้คือหนึ่งกะโหลก
อ่า
อันนี้คือหนึ่งกะโหลกนะครับเพื่อน
อืม เรากินกันสองคนแต่ถ้ากินกันเยอะๆเราก็อ่ะเรากินแบบเยอะๆแล้วกัน
ๆอ่ะ
อ่ะอ่ะฉีกลงมา
ฉีกไง
ฉีกไงฉีกวาง
อ๋อ
อันนี้พอแล้ว กินไม่หมด เราสองคน
อ่า
บ้านเราอยู่กันแค่สองคน
อ๋อ
คนใหม่ย้ายวันศุกร์นี้มามึงไปดูด้วยนะไปส่อง ดูสมเด็จมาองค์
สมเด็จคืออะไร
แบบคนมีตังค์อะ
อ๋อเรียกสมเด็จ
เออสมเด็จแบบหิ้วของมาเยอะไอ้เหี้ยนี่สมเด็จเว้ยมึงดูให้ดีนะมึงไอ้เหี้ยสมเด็จเก๊นะมึงไอ้สัส
อ๋อ มีสมเด็จด้วย
ต้องดูดีๆด้วยนะไอ้สัสถ้ากล้องส่องไม่ดีนี่เรียบร้อยเราสมเด็จเก๊มาต้องมารับเลี้ยงกันอีก <laughs> แม่งอย่างนี้เลยจริงข้างในอ่ะแม่งส่องกันแบบว่าโอ้
เหรอ ไอ้นี่รวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอ
เออโถ่ไอ้มดเหี้ยนี่ต้องอบรมหน่อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
คนนั่งกินอยู่ไอ้เหี้ยแม่ง อยู่ข้างในก็ราดเลยกินแบบนี้เลยแบบหลอดแบบนี้ก็มีขายนะ
เหรอ
เออทำเป็นเล่นไป แต่มันจะแพงไงแล้วมันได้น้อยกว่ากระป๋องดูเอาไว้เวลากินเวลาอะไรเนี่ยอย่างนี้แหละเวลากินก็นั่งกันอย่างนี้แหละกับเพื่อนก็นั่งล้อมวง
แน่
ใครมีขนมอะไรก็เอามาวาง
อ๋อแชร์กันแชร์กัน
รวมกันกิน อืม ก็ในบ้านก็จะเก็บไว้ไง
อ๋อ
อย่างไปเยี่ยมญาติมาเอ้ยเก็บเก็บกินก็เอาออกมากินด้วยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
พร้อมยัง
อ่ะ
เอาลุย อืม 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 โคตรเปรี้ยวเลย
มันเปรี้ยวแล้ว
อืม โอ้โหขนมปังนมนี่ของดีกินก่อนขึ้นขังอ่ะ
ก็มีเวลาให้พักอ่ะ
เออพอเรากินข้าวเสร็จอย่างเงี้ยตอนเย็นก่อนขึ้นขังเราก็มีกาแฟแก้วกินแก้วนึงก็สามสี่คน กินวนกันมา
ติดคุกไปก็ต้องมานั่งรออย่างเงี้ย
รอนั่งอยู่เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย
นะ แล้ว
อยู่อย่างเงี้ยกูแม่งนั่งอยู่บางทีแต่ส่วนมากเล่นหมากรุกปีหนึ่งในตองอูเลยนะ
นี่
สั่งซื้อข้ามแดนมาเลยสั่งซื้อเลย
แล้วไปเอามาจากไหนอ่ะ
ตัวหมากรุกก็ช่างไม้ไงให้เขากึ่งมาทำเป็นเบี้ยทำเป็นม้าทำเป็นอะไรมาให้ทำเป็นขลุ่ยเหมือนถ้าบางคนเขาก็แกะเป็นตัวม้าเลยบางคนก็เป็นแท่งไม้เฉยให้รู้ว่าเป็นม้าอะไรเงี้ย
แล้วมันเหมือนม้าไหม เหรอ อ๋อ
ชุดหนึ่งเอาไปกี่ฟอยสองฟอยสามฟอยอะไรก็ว่าไป
ฟอยหนึ่งประมาณกี่บาท
ฟอยหนึ่งก็ฟอยละร้อยแล้วแต่สกุลเงินจะขึ้นหรือจะลงด้วยนะ
ว่ามีสกุลเงิน
บางทีแม่งก็ขึ้นเป็นร้อยสิบร้อยยี่สิบถ้ายิ่งกาแฟแน่นแน่นแดนนะทั้งที่เรือนจำเดียวกันนะฟอยละร้อย
คอย อ๋อกาแฟเฟ้อ
แล้วแดนนู้นน่ะฟอยละร้อยยี่กาแฟไม่ค่อยมีแม่งก็ดันออกทำไปทำมาเก็บไว้เว้ย
อ๋อเป็นทองเลย
เก็บเก็บกะว่ารอกาแฟขึ้นไอ้สัตว์กาแฟลงเหลือฟอยละร้อยเก็บนานไม่ได้แล้วก็ต้องถ่ายออกขาดทุนดิ
อ๋อ นี่ผมบิตคอยนี่เขามีมาตั้งแต่สมัยอยู่ข้างในแล้วใช่ไหม
จริง
มีการเทรดกาแฟกันด้วย
เออไอ้เหี้ยนมเนี่ยบางคนแม่งรับซื้อไว้เลยร้อยเดียวเอามาเอามาถือมือแตกอะกาแฟไม่ขึ้นทั้งที <laughs> รับเลยไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขายไปดิเก้าสองเก้าสิบมันเยอะจัดอะ
อ่า
ดีจู่โจมลงเขายึดหมดอะ
อ่า
กาแฟเยอะเกินเขาให้เกินไม่เกินเท่าไหร่ว่าสามฟอยมั้งคนนึงอะเออ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็ไปกิน เดียวดายกัน
อ่าไปเดี๋ยวไปดูเดียวดาย
ครับ ไปแล้ว
นี่
แข็งแล้วนะ ทำเดี๋ยวเด็กมาเล่นหนังเด็กเล่นก็ทำแจกเด็กๆนะ
นี่แข็งแล้ว นี่เอามาสองกล้อง
อ่า ไหนดูข้างใน รสชาติที่คุ้นเคย
อืม หวาน มัน ไปลองทำกินดู
ครับ
พวกสายเขียวนะสายเนื้อ
อ่า
ทำแบบนี้ไว้แช่ตู้เย็นไว้แต่ว่าจะติดฟันหน่อยนะ
อ่า
โอเคก็ตามนั้นนะเพื่อนก็จำไว้นะน้องๆหนูๆอยู่ข้างในมันลำบาก
ครับ
อย่าคิดที่อยากจะเข้าไปเลยมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกเชื่อเลยอยู่ข้างนอกอยู่กับพ่ออยู่กับแม่อยู่ครอบครัวดีกว่านี่ก็ไม่มีอะไรหรอก
ครับมาทำให้ดูเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
อ่าก็โอเคคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยครับที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอดคลิปต่อไปอยากให้เราทำอะไรหรือว่าเราจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
คลิปนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับลองเลยบอส
อ่า
แข็ง